ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่โอยมาเกาะดอนโพค่ะพี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัยค่ะ เดินทางมาเกาะดอนโพนะคะ ปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะซึ่งมื้อนี้แอดก็เห็นอาจารย์แจ็คกำลังสิเตรียมทำพิธีเนาะค่ะเฮาก็สิไปสัมภาษณ์อาจารย์จักคราวเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าอาจารย์เพิ่นเฮ็ดพิธีหยังแหน่เนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่จะบ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่น้องเข้ามาทำพิธีหยังเนาะอาจารย์มื้อนี้
ทำพิธีบวงสรวงครับวันนี้เปิดทรัพย์
เปิดทรัพย์มันบ่ค่ะ
แม่นครับ
อืม
เพิ่นมา ได้มาเบิดสมุดบัญชีทะเบียนบ้านก็ได้มา
ฮะ อืมค่ะเปิดทรัพย์เปิดสินเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> เพิ่นสิมาปรับเปิดทรัพย์เปิดสินครับมื้อนี้เพิ่นสิเอาโชคใหญ่
ค่ะปรับสมมุติเอาปรับสมมุติธนาคารนี่เอาเงินล้านเล่นบ่อาจารย์
มาเด้อครับ เอาเงินล้านครับเอาเงินล้าน
อืมค่ะ
นี่นะครับ
อืม
กำลังสิ เข้าสู่พิธีกรรม
อืม
พิธีการเนาะ
ค่ะ
พี่น้องเฮาอยู่ทางบ้านก็ ตั้งจิตตั้งใจเด้อครับเฮ็ดนำกัน
ค่ะ
ติดไหมครับ
ติดติดจ้ะติด
โอเค ในลำดับพิธีกรรมพิธีการต่อไปเราท่านทั้งหลายจะได้เข้าสู่พิธีกรรมพิธีการนันศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้คือเกาะดอนโพ โดยมีองค์เจ้าปู่เลอราชานาคราชเจ้าเป็นประมุขประธานณสถานที่แห่งนี้ จึงได้ให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจประนมมือขึ้นและตั้งนะโมสามจบ พร้อมกันดังๆครับ นะสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ในลำดับพิธีกรรมพิธีการต่อไปให้ทุกท่านไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุ ในลำดับพิธีกรรมพิธีการต่อไปให้ทุกท่านสมาทานศีลห้าพร้อมกันดังๆ นะครับ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสมาธิยามิ สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุ ในลำดับพิธีกรรมพิธีการต่อไป เราท่านทั้งหลายจะเข้าสู่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เกล้ากระผมจะอัญเชิญเทวดาให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจดีๆ นะครับ สาธุ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควาโห ติโรกนาถัง รัตนัตตยัง อภิปูชยามะ พุทธกรวตา ธัมมกรวตา สังฆกรวตา กีเทวาพาหุบุพพัง ครูบาอาจาริยัง อภิปูชยามะ สาธุ โอกาสะ โอกาสะ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้ง 16 ชั้นฟ้าสุลาลัย ทั้ง 15 ชั้นดิน ทั้ง 14 ชั้นบาดาล พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พญานาคราชเจ้าทั้งสี่ตระกูลใหญ่ เก้าตระกูลรอง 12 ท้องพระคลัง 14 หัวมุมเมืองบาดาล มีองค์เจ้าปู่อือลือราชานาคราชเจ้าเป็นประมุขประธาน ณ สถานที่แห่งนี้กาละบัดนี้ลูกหลานทั้งหลายได้พร้อมจิตพร้อมใจกันมา จัดพิธีพลีกรรมบวงสรวงถวายเครื่องราชสักการะบูชาต่อองค์เจ้าปู่อือลือ ราชานาคราชในครั้งนี้ จึงขออาราธนาเชิญองค์เจ้าปู่อือลือราชานาคราชให้เสด็จมารับเครื่องสักการะบูชา อันเป็นมงคลและจะได้เปิดทิศเปิดทาง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดวาสนา เปิดบารมี เปิดดวงเศรษฐี เปิดดวงมหาเศรษฐี ให้กับท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านทุกคน ที่พร้อมใจกันมานบไหว้สักการะบูชาขอพรในครั้งนี้ อิติปิโสวิเสเส อิอิเสเส พุทธนาเม อิอิเมนา พุทธตังโส อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเส อิอิเสเส พุทธนาเม อิอิเมนา พุทธตังโส อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเส อิเสเส พุทธนาเม อิอิเมนา พุทธตังโส อิอิโสตังพุทธปิติอิ นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศีล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กากุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะเทเวเนเตธากาโร สีสกายะมุนีโคตโม ยะกะเนยะกะโร อริยเมตโย ชิวหาทีเต ปัจจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภคะวาโหติโรกะนาถัง รัตนตรยัง อภิปูชยามะ สาธุ
สาธุ
ภันเต ในลำดับพิธีกรรมพิธีการต่อไป เกล้ากระผมจะอัญเชิญเทวดาเป็นภาษาบาลี จึงให้ท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านตั้งจิตตั้งใจดีๆ นะครับ สมันตา จักกวาเรสุ อันตา ระหาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันโต สักขะโมคคัง สักเข กาเม จารูปี คิริสิขะระตะเต จันตาริขี วิมาเน ทีเป ระติ จักขะเม ตะรุวนาคะหะเน เคหะวัตถุมมหิเขตเต เอ ภุมมา จายันโต เทวา ชะระถะระวี สะเม ยักขะคันธาพนาคา เททันตาสันติเกยัง มุนิรวาจานังสาทโวเม สุนันโต ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา สาธุ เมื่ออัญเชิญเทพเทวดาอารักษ์เสด็จลงประทับยังเครื่องบวงสรวงแล้วไซกล้าวกระผมจะขอสวดเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดความสำเร็จทั้งการงานการเงินกิจการร้านค้าให้กับท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับให้ตั้งจิตตั้งใจดีๆรับเอาโชคก้อนใหญ่เอาทรัพย์ก้อนโตทุกท่านทุกคนนะครับ
สาธุ
ผู้บารมี บายสีเปิดทรัพย์ บายสีปากชาม ผลไม้นานาพันธุ์ ไข่ต้มขนมหวาน น้ำดื่มน้ำสี พวงมาลัยบรรดามี มากภูบุรี น้อมนำมาถวาย สักการบูชา ต่อองค์เจ้าปู่อือลือราชา นาคราชเจ้าพร้อมด้วยบริวาร และเสนาอำมาตย์ ขอจงได้รับ เครื่องสักการะบูชา อันเป็นมงคลนี้ โดยทั่วหน้ากัน เมื่อท่านรับแล้ว ขอได้โปรดประทานพร เปิดโชค เปิดลาภเปิดวาสนา เปิดบารมี เปิดดวงเศรษฐี เปิดดวงมหาเศรษฐี เปิดความสำเร็จมี ทั้งการงานทั้งการเงินทั้งกิจการร้านค้าทั้งธุรกิจนานา จงประสบความสำเร็จนับตั้งแต่บัดนี้ขอให้ทรัพย์สินเงินตราโชคลาภวาสนา และแก้วแหวนเงินทองจงหลั่งไหลมาเข้าสู่กระเป๋าสตางค์ เข้าสู่โทรศัพท์มือถือ เข้าสู่สมุดบัญชีธนาคาร ให้ร่ำรวยให้เป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือออมนับตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปด้วยเถินสาธุ สาธุ สาธุ
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะจากพามแจ็คฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อค่ะ มักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่อง เสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะ ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะของอาจารย์แจ็คก็มี283045ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ทางช่องเสนอไปก็อยากให้โชคให้มานเนาะค่ะ283045ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะบ่ว่าสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้อง คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ